พี่น้องเอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้ครับนี่ นี่คืออาหารอิสานบ้านเฮาไปตรงป่ามาบ่ธรรมดาเป็นกะละมังเด้ครับนี่
ปลาหยังปลาทูเตี๋ย
ปลาทูปลาทูอ้าว เบิ่งมีฮอดปลาทู
กินปลาลูกคอกเลยจังไดก็
ปลาหมึกก็มี
หิวนอนมันอยู่ในเป็นมันใหญ่เลย
อีปูทะเลก็มี
มันแซ่บคักหลายกินปลาลูกคอกหิวนอน
ที่มันคักมันแน่
ยายมันเรียกไปเข็งเมื่อกี้ไปฟัง
เลยนะหาวบาบาบอยู่เนี่ย
อื
รู้ตนศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งแน่
มที่มันคักแน่
เนาะเนี่ย
นี่แหละสมพ่อคนเด็กเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เอาละเอาเยอะมาให้นะไม่เห็นหน้าโดนแล้ว
ตั้งแต่ยางกับตั้งแต่ยางกับคือนะพี่เจ้าไหม
ไม่นานตะโดนแล้ว ขอบคุณ
ว้าย กินผู้เดียวมาแซ่บเลย
บ่แซ่บ
ต้องมีหลายคน
เออ
มันไปแดกเท่าแล้วก็แซ่บ
ญาติกันสียังยังเตี้ย
แมนครับแมนจำให้จำเอาเอาก็ได้ข่อยมัน
เนอะ
ข่อยขี้ไล่ว่าครับใช่ไหมครับ
โอ้ยขี้ไล่จังไหนรอก็ข่อยอีกพุ่นได้เลยนี่
ฮะ ทำเจ้าผู้สาวเห็น
คันได้ซ้ำผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันได้ห้อยเอาจังปลดอยู่เด้อ
ไอ้ตาย
เมียไหม
ว่าบรรลุหัวหน่อยเว้ย
อืม
บรรลุหัวน้อย เออเอามา
น่านเนี่ยเออ อันนี้พ่อฟังบ่เนี่ย
เราตอนนี้ในวงนี้เจ้ายินยังนี่เพื่อยินว่ะ
โอ้คักเนาะ
นั่นเต่า เออเมาแล้วแล้วไปว่าไรนอน
อ่า
ว่าเรากินแล้วนอนตัว
บวัดแอลกอฮอล์ประพานแล้ว
บ่พานแล้วตำรวจจับแล้ว เขาเรียกไฟบ้านเรียกพวกน้ำกำนันเนี่ย
นี่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจับเป็นตัวอย่างครับว่า
เอา อ่อมไก่กับของเขากับเราเชี่ยวมา
ห้วยเฝ้าเด้อกันว่าอ้อมไก่น่ะ
เอา
โอ้เป็นตาแสบเลยพี่นี่ตำปลาซิวด้วยเนี่ย
ไม่ต้องมาเชี่ยวเนาะ
เขาว่ากันปลาซิวนี่เอาบกกอกบีบใส่นี่ขึ้นเลยเด้เต้นดงเดียงเดียงเลย
ไม่ว่าช่วยนะ
อืมโอ้บุญ
อ่ะ นี่คือบรรยากาศ การรับประทานอาหารอยู่บ้านแม่สวนบังเอิญวันนี้มาเจอ
ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ว่า
นะครับ
รูปหล่อได้ไหม
คือลองคลิปเนาะบัดเนี่ย
เออรูปหล่อ
มีโอกาสมาทั้งน้องแว้งต่อตั้งครับมื้อนี้คุณพี่นางกำลังเอากับเขาวมาให้อยู่ครับคุณ
เขากินป่ะล่ะกินป่ะล่ะ
เออโอ
ลาบซิวลาบซิว้
ลาบปลาซิว
เคยกินว่าลาบปลาซิวพะนะว่า
มาเลยพี่น้องแล้วยาว
ท่านผู้ใหญ่บ้านว่า
อืมถ้ากิน
เสียผู้ใหญ่บ้านรถ
เอา
อ่อมไก่
ขันสั้น
กับเขาวหลายแนว
ขันสั้นเราบ่บ่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเด้
นี่นี่
นี่คุณนายผู้ใหญ่บ้านครับนี่
นี่หยังล่ะพี่นั่นน่ะ
เพิ่นเอากับเขาวมาส่งสวัสดี
ตำปลาซิวกันเด้อ
นะครับแล้วกันละ
ครับสวัสดีครับ
เอา
แป้งมาเท่าละ
อื
หูปลาไว้ตั้งหมู่บ้านที่แม่
ม มันสิบ่ขึ้นเบิดละเดือคันอู้ไว้แต่เมื่อวานน่ะ
โอ้ยครับมาเบิ่งน้ำกันครับกับเขาวสุดยอดเลยครับนี่
อืม
ปนปลาซิว
ท่านผู้ใหญ่บ้านสวยอย่างเดียวครับโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่หมกปลาซิวหมกปลาซิว
บ่บ่ บ่เคยเห็นผู้ใหญ่บ้านบ้านไหนรอปานนี้ดอก
อันนี้อ้อม
อู้
อ้อมไก่
อีอ้วน
อันนี้ตำปลา
อีหลีตะ
สิสิอยากอีหยังล่ะ
ซิว อันนั้นหมกหยังนั่นพี่นาง
อันนี้ปลายแถวเขาซื้อดอก
มกมกกบมกกบ
เจ้าชีวิตสะออน
หมกกบพะนะ
ใส่หยวกใส่หยวก
ปานนั้น
หมกกบใส่หยวกใส่ปี
ใส่หยวก
อืม
ใส่ปี
ท่านคุณแม่เป็นผู้เฮ็ด
แซ่บขนาดเลย
อ่า
อ่อมไก่
เดี๋ยวมารับประทานด้วยกันนะครับวันนี้
เอาออก อันนี้พอ ออกนะออกผ้านะ
เออ
ออกผ้า
ออก
เอาภาษามันมันมันยื้อไกลเนาะ
ครับออกผ้า ออกผ้า แม่นครับแม่น
อืม
มันอยู่ไกลผ้า
อันนั้นใส่
นะ
อืม
จะใส่อาจารย์นั่น
อาจารย์มาไงไปอาจารย์อาจารย์อาจารย์
เอาผู้ท้ายกับท้ายไปผู้กินกินไปเรื่อย
เอานี่มาตีอีกไง
อ่ากินไปกินไป กินไปเรื่อยเลย
เอาเอาถ้วยไม่อีก
เขาบอกเขาวงอะไรมา
กินไปกินไป
เออ เขาไปเถอะเขาไปได้เออเอาเชี่ยนี้ก่อน
ๆวาสนาดีเนี่ยเดี๋ยวมากินเขาวกับผู้ใหญ่บ้านกับผู้นายเนี่ยเนาะโอ้ยอีพอเอ้ย
เอา
โอ้นี่นะ
ยันเข้าไปสิคือบ่เคยไว้โลด
ปุ่นพระมารดากำลังยางมากอีกพระมารดา
ปล่อยไปเลย
เห็นบ่มาอย่างนี้
คุณแม่ปี
ก็ปล่อยเลยทีละเมื่อนะ
วันนี้ก็เอาเจียงข้างน้ำ
ทั้งหลายเป็นมุดไว้เจะของปล่อยปล่อยมันโลด
โหลหนึ่ง แล้วก็โชเล่อีกถุงหนึ่ง
มาแม่มา
ส่วนเสียงหัวเออปันสาวซ้ำหน่อยนะขาวเปิ้นเวน
เอาอยู่นี่ละ
เปิ้นใส่สบู่น้ำลูกไส้วนธรรมดา
เอาเลยมันไก่ อืม
เอ้ยกับเขาววันนี้ครับ มาดูนะฮะกับข้าววันนี้เยอะนะครับโอ้หลายอย่างนะครับ มากับพี่เบ้าตุลูครับวันนี้
เขาว่า
คุณนั่งเจียนเทือนอยู่
เขาว่ากินเขาวนี่คันว่าปิดกล้องเขานี่ เขาจะเอาเมียไปเด้
เขาว่า
อืมเอากินได้ว่า
ถ้าเขาบ่ว่าได้ปะเขาทิมเลยติ
สูตรข่อยนะ
เปิดทิมเลย
บ้างสิไป
เปิดทิม
ยาย นี่แหละแล้วก็ว่าคุบไปเจ้คุบเฟยบ่คุบเลยจะปล่อย
จอย ยายจอย
นะ
ทิ้งมันก็
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเอายึดนะ
อยู่ไหน
ฮะ
ต้องสมันอยู่ไหน
จะสมัย
นี่คือท่านผู้ใหญ่บ้าน
นี่นี่นี่ลาบปลาเซียว
ห้องตะกอน
หมู่เท่าไรก่อนลุง
หมูแปด
ไปหมดเจ้าไปบอก
เนี่ยมันลิ้นฟ้า
ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
ผู้หนึ่ง
ลิ้นฟ้าเนี่ย
บ้านหนอง
น้ำทีมงานที่เฮา
ลาบปลาเซียวอ่า
ชุมพล
แบบว่าเป็นนั่น
อ่า
ตำบลคึมชาติอำเภอหนองสองห้องจังหวัด
ตอนเรียนน่ะเนาะ
อืม
ลาบปลา
ขอนแก่นนะครับ
บ้านนั้นบ้านนี้
เซียว
ลาปลาซิวพะนะ
นี่ละ
อืมอืมมา
โอ้ครับอีหยังกันนี่อันนี้ลูกเมียงกันนี่
ของสารพันเป็นยังอ่อน
บอกไม่บอกไม่
มักลิ้นฟ้า
อืม
อืม
นี่เป็นยาวิเศษได้เด้เพิ่นว่า
อ่อนลูกน้อย
นะ
พยได้แล้วบ่ไป
นะ
เป็นยาชูกำลังพะนะลุง
น้ำดอก
อ่า
อยู่บ้าน
บ่ธรรมดาเลยเป็นยาชูกำลังเด้
ไปหลับของมันของหลับของมันเราสารพัน
โอ้ ซีเมนต์ซีเมนต์
ผมเบิ่งอยู่ใน
อืม
Google บ่ธรรมดาเลยตัวนี้
ไม่ใช่วินนะฟังไม่ใช่วินหัวจักบ่ไม่ใช่วินน่ะ
อันนี้ก้อยปลาซิว ก้อย
อันนี้
อูอูบราซิล
ปลาซิวหมก
อันนี้อาหาร
ไม่ใช่วัดวิน
ปลาซิว
มก
นี่อาหารทะเลเนี่ย
นี่หมกปลาซิวอาหารทะเล
มกกบ อืม
อืมปลาซิว
มีข้าวเจ้า
มกกบ
อาหารเนี่ย
คันมันนิ่งหนองว่านี่สิวางสิเด้อไอ้ กินดี
ว้าเดี๋ยว
ดีหัวมันหัวมันผิดอยู่ไหนกินดีดีเด้
นี่อันนี้มีอาหารทะเลเหรอเจ๊
อ๋อเอามกกบอีกเหรอ
สิแตกเข้าไปเพียงอาหารทะเลแต่อาหารทะเลพอที่สมบักเสียนเด้
ข้าวบาลี
เขาไรบอดี้เดี๋ยว
เอาอะไรบาลี
เฮ็ดนิ่งหนองแล้วว่านะเพราะงั้นนิ่งหนอง
เอามามาครับ มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเพื่อนหญิงเพื่อนหญิงเพื่อนหญิง
ข้าวไล่บาลี
ได้ต่อไหมฮะ
กับยาเถ่าคนกำลังยางมา
เอาแล้วไหนกระเทียมมาใส่นี่ให้แม่นอน
เพื่อนสาว
เพื่อนสาวเพื่อนสาวครับ
ไหน มาถ่ายรูปแต่มันเห็นฉี่โพด
เพื่อนสาวกับยาเถ่ายางมา
ให้น่ากินน่ะ
นี่
นี่ดี
ไอ้ไส้
อาหารปลา
กิน
อาหารปลาเลย
ปกตินี่
มาละ
อืม
ไปเก็บเห็ดแมันบ่พี่นาง
เมาแล้วพะนะ
แมนค่ะ
มาละ
พากันไปเก็บ
แมน
อันนี้หอม
เห็ดเนาะ
เจ้ากินหยังเจ้าคือเมา
หอมผักกระแยงเนาะ
ไปเก็บทางไหนเก็บเห็ดล่ะ
เนี่ย
คนละทางดงเข่งคนละ
โอ้ทางดงเข่งดงเข่งนี่เป็นดงติ
หอมไก่
อืมก็ไปปลา
กินเขาวอันเขาว่ากินเขาวว่าปิดกล้องเขาเมียสิหนีอยู่นะ
ขาด
นั่นน่ะข้าเจ้านอน
โอ้ท่านผู้ใหญ่บ้านกินข้าวคือเป็นแต่แซ่บคักแต่
เมียทีนี้นี่จากวะ
เออ
ก็เฝ้า
เขาว่า
แซ่แนวกึบบ่มีติเอาบ่นี่
ฝากล้องเขาผู้ใหญ่บ้านบุญนะ
เอาบ่อันนี้เอาบ่นี่คือคุณผ่องศรีวรนุช
อืม
กูละเงือดไหลจะเป็นทายค่ะทายเนี่ย
หน้าของใส่นะ
ไม่ยังอีกอะเนี่ย
ใส่บน
ญาเฒ่ากำลังย่างไป
เราไปกันนะเพื่อนเพื่อนสาวอะก็ไม่ขาดหรอกกันนะ
นี่คือรถไทยถ้ำนะครับนี่
เอาเอาจักบาท
กักนึง
คันละสามล้าน
วาสนาดีกินเขาเขากับผู้ใหญ่บ้านเนาะมื้อนี้
รถทีมงานดีเจอิสระสตูดิโอ
จ้างกับไปบ่ได้นะพวกอะ
อ่า
เศร้าเศร้าเดี๋ยวบอกตำรวจออกมาลัด
เผ็ด อ่า
วัดแอลกอฮอล์
ถ้าตำปลาซิวกับ
ถ้าพัดใส่สบู่นี่นะขาวเปื้อนเวินเนาะแม่เนาะเอ้ยจะมันคักมันเนี่ย
กักหนึ่งเด้อบอกให้ขานะกักเดียว
เปื้อนไม่ดอกคัดเข้ากำลังซอยยังบ่ได้ค้าซอยยังบ่ได้ซอยโอ้ยกินข้าวได้ดอกติแม่
เอ้า แม่ขึ้น แม่ขึ้นนั่ง
คือบ่ยับเข้ามาพี่
ใกล้เถอะยับไปพุ่นเบียง
ยับเข้ามายับเข้ามา
ฝรั่งไก่แต่ที่เย็บออกไปไกลไกล
เอ้าเขาบอกว่ากินเก่าเลย
มาเด้อคุณแม่เออแม่กินข้าวมาเลยจะลาปลาซิวเนี่ยเนี่ยเนี่ยมามามาเนี่ย
ให้ปิดกล้องไว้ครับท่าน
อ่าปลาซิวของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับ
ลาปลาซิวอะ มา ย่าเห็นป่ะเนี่ยย่า
โอ้ยคำใหญ่ๆ
โอ้
อืม
พวกน่ะ
ผู้ใหญ่บ้านให้กินเขา
ข้าวกิน
ผู้ใหญ่บ้าน
มันจะแซ่บจังวะ
มา
กินคัก
เออแน่นอนเลย
มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านเป็นพระเอกเด้อมื้อเนี่ย
มือนี่ให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นพระเอก
ให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นพระเอกเลย
แมนแมน
ลาปลาซิว
ต้องทายผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียว
ให้ผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียวครับ
เขาบอก ลิ้นฟ้าเนี่ยบักไม้เนี่ย
ครับบุกลินฟ้าพะนะโอ
เนี่ย มามา
ไม่
้
มามา
ยินเสียงเลยผู้ใหญ่บ้าน
เออ
เป็นยาเด้อนี่ลุงอันนี้เป็นยา
อืมยาเลย
จะค่อนมิจะค่อมมินเด้อ
ยาชูกำลังเพิ่น
ยาคึกคักดึงดังเนี่ย
ว้า
มันธรรมดาเนี่ยแม่เอ้ยเนี่ย
กินเหล้า เขาห้ามกินเหล้า
เนี่ยแตกแล้ว
กินลงไปอะ
ผมไม่ได้กินเหล้าเด้อกินแต่หมอกดินฟ้าหมอบอกดินฟ้ากับปลาซิว
หมกปลาซิวกับข้าวเจ้าเข้ากันบ่
ให้แม่
หมกปลาซิวกับข้าวเจ้า
เขาเขาอยู่แม่เขาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเบิ่งก่อนอืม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 ฮ้อนกันบ่บอกกันเนาะ
เอาใส่กันเนี่ย
น้องก็ออกมาเนาะ
แซ่บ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  ของแซ่บอีสาน
เขาว่าอั่นกันกินเขา
โอ้ยประมาณด่ามาอีกแล
เนี่ย้
ว ประมาณด่าสีประจันมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ มาเลยครับ
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยเขาว่ากันกิน
เบ้ ยเดี๋ยวยังมาฝากลูกไส้บ่พ่น
พี่ผู้ใหญ่
นะครับ
ไม่
คันกินเขาเขาว่าให้ปิดกล้องไว้
แต่ว่าหานบ่ได้นะแม่จ๋า
ขันบ่ทันเขาว่าเมียสิหนีมานะ
นี่
อัน
อืมเอา
อันนี้อะไรนะ
นี้คือ อันนี้ไม่ยังเนี่ยลุง
อันนี้
เอาขวด
อูปลาลูกคอกเด้อเนี่ย
อันนี้
โอ้
เด้อเนี่ยพี่น้องเนี่ยอูปลาลูกคอกอูปลาลูกคอกเนี่ย
โอ้โหโหโห
ลูกบอลลูกคอก
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยมึงนะ
โอ
เนี่ยอูปลาลูกคอกคุณแม่
ได้อยู่
้
เอออูปลาลูกคอกหน่อย
เออเออ
ครับครับ
สุดยอดเลย
เนี่ย ต้องเป็น
สุดยอดสุดยอด
อ่าเนี่ย
ธรรมชาติ อืมโอ
อืมสุดย้อดอีหลี
ย
อูปลาลูกคอก
พี่เอ้ย คันมันตัวใหญ่นี่มันได้หลายโลอยู่เนาะ
อืม
โอ้ยรู้ตัวแต่เหรอฮะ
เอาก็บอกพี่ชายเจ้าเว่าครับได้ไง
บ่ขับก็ได้ดอกเบิ่งเบิ่งแต่
เออ
บ่ครับก็ได้
รู้ตัวมันเนาะ โอ้ย
เอาจะไปกินนี่ตัวไปกินจังไดนั่นนี่ตัวนี่ไปกินแบบไหน
เอาอ่าเนี่ย
ลองเบิ่งสะถอมันรู้ตน
เดี๋ยวนะทำเดี๋ยวนะเอาเ
เนี่ยให้ทายผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นพระเอกได้มื้อเนี่ย
ดี๋ยวนะ
เขาเป็นลูกน้อง
อันนี้คือปลาซิวเนาะ
อืมอืม
เซียวปลาเซียว
อาหารทะเลดิเนี่ย
เดี๋ยวนะคุณแม่เอ้ยเนี่ย
อาหารทะเล
อูปลาเซียวเนี่ยครับเด้ออูปลาเซียว
โอ้ปลาซิวโอ้ปลาซิว
เนี่ยอูปลาเซียวเนี่ย
ครับ
มึงได้มึงนะ
อืม
เออ
เนี่ย บนเส้นฟ้าสมหลักอืมเนี่ยมาแม่แม่เอาแม่
เออ
โอ้
แม่ครับมา
ย
ของแท้ของแท้
โอ้แซ่บครับแซ่บแซ่บ
สิสิได้ฮอดหมื่นไร่พุ่นแล้วโอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
้บำรุงกำลังจังหน่อยกันแก้วแก้วเอาไอ้เอา
อืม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 
แก้วอืม
มันตัวมีแนวเสิร์ฟจังหน่อยตัว
เอาไว้หน้าพะนะ
เอาไว้แล้วไม่หยัง
ตัวแบบ
มีบักพริกดิบบ่ให้บักพริกน้อย บ่มีแล้วอยู่เนี่ย
ของแท้อ่ะพิษ
อืม
เดี๋ยวเราเอาเด้อ
เห็ดคำหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เอาเด้อ
แสบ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 โอ้
แซ่บๆได้อ
ยของแท้เลย
บักพริกแห้งใส่สมผักบัวเออผัก
วันนี้ มีโอกาสได้มา
ผักผักอัน
รับประทานข้าวกับ
ข้อแหงก็แม่ได้ก็แม่ครับข้อแหงได้
ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ว่า
โทษที่ครับข้อแหง
นะครับ
กินแบนกินแบนบำรุงจังหน่อ้ย
แล้วก็แม่แม่ๆเอ ยคอแห้งพะนะ
แบน
อ่าบำรุงกำลังสมผักกาดบักพริก
เสริมเติมกำลังบำรุง สมผักกาดบักพริก
พริกแห้ง
โอ
พริกแห้ง
้
ก็แม่
หอมแดงก็มีเนาะกระเทียมก็บ่มี
ครับเข้าใจไหมครับ โอ้
หอมแดงก็มีกระเทียมก็บ่มีแซ่บ
โอ้ แซ่บครับ
เออเจ้าก็แม่ครับเจ้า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 
โอ้ย น้ำลายแตกน้ำลายแตก
ผู้ใดผู้ผู้ใดสั่งหมกปลาลูกคอกนี่รู้รู้ตนศาสตร์เนาะกินซะ
มามามา
เออเบิ่งเบาตุหลูกินมาเนี่ยครับ
เอาไว้มันก็สิเสียเนาะ
ค่ำเขา
รู้ตนศาสตร์นะอืมปลาซิว
ว่าเป็นค่ำเขาเลยครับ
ปลาซิวหมูบอกเอา
หายก็เบ้าเท้า
เอาบอกกอกใส่บ่ต้องเว่าหลายพี่น้องยัด
กอกใส่ ยัดเลย <laughs> ของแท้ของแซ่บอีสาน นี่คือฝีมือคุณแม่ทำ
แซ่บแซ่บเลย
วันนี้คุณแม่ศรีประจันก็มาเอาหมกปลาลูกคอกมาให้ลูกชาย
เนี่ย
รับประทานเบ้ยมีแต่สาวซ้ำหน่อย
นี่หมอปลาลูกคอกนะไทยไทยลงปลาลูกคอกนะ
ได้
อันนี้มีแต่ผู้สาวด้วยครับเนี่ย
หัวหน้า อืม
ไปลงฟองหน่อย
สามสาวที่สเกิร์ต
อืม
ไปลงฟองหน่อย
หาผู้บ่าวมาหาแล้วล่ะ
พูดน่ะ
ติดต่อผู้ว่า
ติดต่อผู้บ่าวไม่ผู้สาวนะ
หาผู้บ่าวมาให้แน่ล่ะคุณยังว่าอยู่
นี่ถ้าปลาลูกคอกเห็นไหม
เอาปลาลูกคอก
เออ
นี่ปลาลูกคอกของคุณแม่ศรีประจันฝันประภา
โอ้ อืมตะลุตนสัตว์แท
ฮัดหมกไว้ทาลูกไส้ตั้งแต่เมื่อวานปะนะตอนนี้ตนเนาะ
้จังเลย อืม ตะลุตนสัตว์เนาะตะลุตนนะโอ้ยเนาะลุตนปลาลูกคอกเด้
ตอนนี้ตนศาสตร์ผู้ใด เก็บเห็ดทางไหนเธอ
ทั้งกินทั้งเอามืองุมไว้ยันผู้ใหญ่บ้านจำเด้อนะ
ไปเก็บเห็ดใส่
รอ
อืม
ประมาณน้องกรุง
พอผู้ใหญ่ว่า
อันนี้มันยังลุงนี่
เจ็บมือไม่เป็นไรแต่อย่า
กบ
หมกกบ
เจ็บใจก็เป็นพอมันนะ
หมกกบใส่ก็ยาเนี่ย
เบิ่งหมกกบครับ
อ่า
ใส่ก็
หมอโป๊ก
ถ้าหยัง
ปี
ใส่เปียกกล้วยเดี๋ยว
หมกกบใส่
อ่า
เดี๋ยว
ปีพะนะ
คุณแม่
เอ
โอ
หมกกบ
อเบิ่
้
ใส่เปียกกล้วยไหนมาครับมามานี่ไหนไหนล่ะ
งท่านผู้ใหญ่บ้านที่ซอยบ่ โอ้
อืม
ยังกินไรผู้ช่วยก็ต้องกดไล่แหละวะที่
ยกโปยกโป แสบแสบแสบสุดยอดเลย
มาพอดาราพอดีมันเลย
โอ้วันนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านเป็นพระเอกแล้วนะฮะวันนี้มันธรรมดา
ครับ
แสบแสบ
แซ่บแซ่บแม่แซ่บแซ่บแซ่บคุณยาแตก
เฮียแตกเฮียแตน
ไอ้ไอ้ฟังไอ้ฟังอันตาตาเดี๋ยวพวกเราไว้ แต่กินข้าว
เขาเขาจะว่าผู้ใหญ่บ้านโสดเด้อวงแตกเด้อ
โอ้โอเค
หาว่ามือมือคุณนายผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเลี้ยวกว่าฟ้าเหลี่ยมมันตะไปเพี้ยเรากับกกหูเปียตบเนี่ยขนาดนี้มองฟังล้ำอ่ะ
คนละข้อกันนะช่วยเพิ่นมึงนะ เออไม่กินน้ำ
โอ้ออม
นี่คือบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับบรรยากาศแบบโอ้โหสุดยอดเลยครับมื้อนี้
นี่ออมไก่พยาบาลนะ เขาทายลงไปนี่
เป็นบรรยากาศที่ไม่ค่อยได้สัมผัสนะครับ วิถีชีวิตแบบอีสานบ้านเฮานะครับ เป็น story ที่ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะว่าคุณแม่ตั้งใจที่จะทำให้รับประทานนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้แวะบังเอิญว่าพ่อท่านผู้ใหญ่บ้านนำก็เลยได้ให้เป็นพระเอก
อืม
เจ้าพระเอกเว้ย
บ่อยากเป็นพระรอง
อ่า อ่าเอานี่นี่
มื้อนี้บ่าวตูเป็นพระรอง
มก มกกบใส่
โอ้โห
ใส่ปีกปีกล้วยดิใส่ใส่กล้วยอืม
ครับ
มาได้คุณแม่เอ้ยครับเนี่ย
ใส่ปีกล้วยเนาะ
ครับ
โอ
โอ้
้
ดีเกดีเกดีเก
แซ่บแม่ แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดเลยครับ
อันนี้
อืม
อันนี้เป็นยังครับเนี่ย
ออมไก่
ความไก่
ขันผู้อื่นเฮ็ดมันก็สิบ่แซ่บปานใดนี่เมียผู้ใหญ่บ้านเฮ็ด
เออ
โอ้
อืม
แซ่บครับ
วัดสิว่า
แซ่บบ่แซ่บมันก็ต้องว่าแซ่บ
อืมคุณนายเฮ็ด
ผู้นายเฮ็ดอืม
แซ่บบ่แซ่บแต่ว่าแซ่บ
หาว่าเลียฮอดซ่อน
ว้ายอ่อนซ้อน
แซ่บหลาย
สุดยอดเลยครับแซ่บไว้
แซ่บใจก็ดีเฮ็ดให้กินก็แซ่บมื้อนี้สิชวนผัวไปโคกแต่ว่าผัวคือ
แซ่บเนาะ
มาแล้วละ
สิบ่ไหวแล้วผัวอยู่นอนบ่นะ
เห็นไหมเห็นไหม
มันเมียชวนไปใส่แต่หาววากๆเลย
มาจากบุรีรัมย์มาขึ้นเนาะมาที่ทุนมาขึ้น
มันได้ขหลงทาง
เอาไปบุรีรัมย์สิโอ้
ไปบุรีรัมย์ครับ
ฮะ
อืม
จะมาไปหลงทางคือ
โอ้โหทางบ้านเฮาเนาะทางบุรีรัมย์เนาะ
ก็ไป
มันเส้น
เออ
ให้ออกมา
ไปเส้นมาพ้นใช่กันเส้นเดียว
เอาเว้าง่ายนี่ตองเว้าง่ายง่ายเลย
บอมันเฮาเฮาสิไปฮอดสนามกีฬาแล้วเฮาก็แล่นออกข้างนอก
ไปนี่ฮอดทันนี่
เพื่อนโง่คักเด้อ
มันเว้าง่ายแต่พวกขับมันขับยากเออเอาง่ายๆเลย
เออความเบามันเบา
ว่าไปมาหูได้กันนะ
ไปนี่บ้านไผ่ขอนแก่นนี่ฮอดทันเออเอาง่ายเลย
เอาหันฮอดหันก็
มันสิไปหลงอยู่ในบริรัมย์หมดละว่า
อืม
สนามบอลคน
หมอ
อ่ะ
สนามบอลบุรีรัมย์อ่ะ
อืม
ขออนุญาตนะครับ
ไปเส้นมาคนใช่นะลูก
เบิ้งอันนี้จักหน่อย
ถ้ากันไปเที่ยว
อันนี้หมกปลาซิวครับนี่
อันทำ
ของแท้เลย
เอามุกไปหาพาแม่มาไปแล้วเนี่ยบ่เพิ่นว่าถามบันไดก็
หมกปลาซิว
อืมตรงทางเนาะ
บ่เอาเลยไปไปก็เจ้าไปหาเที่ยวใส่
พนากัน
ทั้งน้ำท่วม
อืม
นอนหลับแล้วแม่เอีย
ทางง่ายยากโอ้ตายตายตายโอ
แซ่บนี่คือบรรยา
วันนี้
้ย
กาศการ
นั่นแล้วมันสิท่วมอ่ะเส้น
นี่แล้ว
ว่าวนัวหัวมวนครับ
เส้นออกไปจากบุรีรัมย์แล้วมันสิท่วมทาง
แซ่บครับพี่
ย่างออกมา
เพราะว่ามันสูงไปเลย
นี่คือของแซ่บอีสาน
ไปนอนหูเมียขึ้นเด้น่ะหูเมียขึ้นเสียงเปิดรถเอา
บ้านเฮา นี่ หมก ปลาคอน้อย
คนมาแตาใส่หนอ
ก็ว่าอยู่แล้วคือว่าน้ำสิท่วม
อืม เออ
ปลาลูกคอกครับบ้านเฮาเอิ้นปลาลูกคอก
ทางพากันไปได้ก็นอกว่า
ก็ไปตู้อะไรเถอะเราอี
ทางเส้นนั่นเส้นเฮาแล่นออกไป
ไปตูนบ่น้อง
ไปตู้ ไปตู้เนี่ยไปตู้ไปตู้
อ
ไปตู้
ื ม
เนี่ยคุณแม่ไปตู้กับหมกปลาซิว
เอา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 สวยเลยลุงสวยเลย
กลับมาเด้อมาได้เด้อกินน้ำกันเนี่ย
สุดยอดสุดยอดเลย
เนี่ย หมกปลาซิวไปตู้
ครับ
เนี่ยเห็นได้ไหมได้
อื อกินไปแต่แซ่บครับแท้
แต่พอเราได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
โอ้
แต่กินเขาวแต่กินเขาวก็คือผู้ใหญ่บ้านไหมเนาะ
ชอบชอบชอบมากเลย ครับชอบชอบอืม
แซ่บคักแซ่บเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวนะสมดักนกลิ้นฟ้า
อืมตบดาวอีกเออบุเรียนผ้า
พูดนะ
เนาะ
โอ้
ของแซ่บอีสาน
รั่วนี่เนี่ยบกล้า
บักพริก
อันนี้บ่กล้า
อืมเผ็ดอืม
อืม
แซ่บข้าวเจ้ากับหมู
อ่าอืม
แซ่บ
ฟ้าคนกับบักต้นที่บ่หนักเท่ากันเลยนะ
อืม
เอาต้นไปหยังยาย
ต้นหยักกัน โอ้ต้นหยัก
เฮ็ดหยังคืออะไรเก็บ
มันคุณยายเลยบักต้นจะไปอย่างบุญ
พ่อแม่สิมาบ้านเมียเพิ่นมาอื่นเฮือ
ต้นหยัก
อืม
อืมมึงบักต้นครับ
มา
ผู้ถือก็บักต้นซ้ำกันพ่อแม่เอ้ย
ไผ่ดำไผ่ดำเขาลูกไผ่ดำเนี่ย
ให้ผู้ใด
ไผ่ดำเขาลูก
หนักคักนะครับ
เดี๋ยวลูกไผ่เพิ่น
ลูกไฟเนี่ยแบบใด
เนี่ยบักลูกเพิ่นไง
แดง
มันบักต้นครับบักต้นเด่น
เออ
มันบักฮวงนะครับ เบิ่งไกลๆคือบักฮวงนะมันมันบักฮวงบักต้น
แพง
อืม
เออไม่ยังเลย
อืม
ลงเลยเนี่ยมันแก่แล้ว
ตั้งยังตั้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 ง้
โอ
แหลก
ลูกบักต้นครับ
เดี๋ยวมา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 คุณแม่เอ้ยคุณแม่ครับ
อันนี้บักบักต้นผู้ใหญ่บ้านบ่ครับเนี่ย
ต้นพยาบาลพยาบาลปลูกเนี่ยน่ะ
งานงาน
บักโตนพันอยู่ในสวน
เออ
โอ
ม่อนนั่นเขาบักเปียกล่ะเนี่ย
คัน้ผู้ผู้ซอยปลูกสิบ่ใหญ่ปานนี้
ว้ายบ่แล้วเนาะ
อันนี้ของผู้ใหญ่
เออเออ
ของผู้ใหญ่
ป้าด
ไงค่ะ
มีหน่วยหนึ่งบ่เอาเอามาบ่ได้ยุ่น
เออ
ใหญ่คักอ่ะ
ตั้งแต่เคียตั้งแต่เคียก็อยู่ในบ้านหางอยู่ทางลาดยางแบบ
พยาบาลก็ใหญ่
ว่า
อืม
เออ
มักของใหญ่บักต้นก็
เออนี่ว่า
เออ
ใหญ่คุณแม่เอ้ย
อืม
อื
เนี่ย
มันเมียก็บ่
ม
อ่าวาย
ใหญ่
แต่แบบนี้บ่ไง
เออเนี่ยบักต้นน่ะ
บักต้นใหญ่ของ
บักใหญ่
เออต้นใหญ่
ท่านผู้ใหญ่บ้านนะ
โอ้
บักใหญ่
ครับเนี่ยมันธรรมดา
โอ้เรื่องอย่าง
ก็บ่เคยเห็นผู้ใหญ่บ้านบ้านไหนรอปานนี้หรอก
ยางนี่แหละอ้วนเอ้ย
เนาะ
แมนมันธรรมดาเด่น
จังหวานล่ะ
เออ
พี่วานบ่เห็นเนาะ
เนี่ย เอาไปเล่าไปน่ะอ่า
กินกับปลายางบันมัดไว้บ่ได้ทั้ง
นี่คือท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน
แบกเอา
นะครับบ้านหนองแวงชุมพล
ใส่บ้ายแล้ว
ท่านผู้ใหญ่ยังบอกเราไปได้ไหมล่ะคือเล่า
ท่านผู้ใหญ่
จังว่าให้ลูกไส้หลานไส้หลานเนาะ
ท่านผู้ใหญ่อะไร
เอา
ลุง
ชายทองคำผาย
ตายแน่ตั้งแต่แต่จะมันหัวเนาะ
ท่านผู้หนึ่ง ชายทองคำผาย
อ่า
ท่านผู้ใหญ่หมู่ที่
วันนี้โอกาสดีมากินข้าวกับอาวเยสครับ
หมู่ที่แปดหมู่ที่แปด
หมู่ที่แปดบ้านหนองแวงชุมพลตำบลขึ้นชาติอำเภอหนองซองจังหวัดขอนแก่นเอาเป็นโอกาสดีได้มากินข้าวครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านมาเนี่ยผมครับ
บอกผู้ใหญ่อ้าว
อ่าเอาเยโบกด้วยเอาเยครับเนี่ย
อืมยังว่า
นี่นี่หมกกบด้วยแม่ครับเนี่ย
หมกกบหมกกบ
หมกกบใส่ใส่กล้วยใส่ปีกล้วยก็แม่เลย
อืม
อ่า
ก็สิใช้ปีหูจะบอกว่าเป็นหยังเพิ่นก็ใช้ปี
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
มันเป็นจังไง
เพราะว่าใช้เดียนมันบ่มีเดียนเนี่ยแล้วใช้ปีไป้ก่อน
โอ มันมีเรื่องเล่า
รู้ตัวปลาลูกคอกเด้น้ำตาสิไหล
อืม
หมกไว้แตั้งเมื่อวาน
เฮ็ดจังไดมันนอนตายอยู่นี่ล่ะเอ้ย
หมกไว้
ง่ายผมละ
ก็บ่ลงน้ำลงหนองเนาะอืม
ตั้งเมื่อวาน
ตักใช่ไหมเลิก
แซ่บเพราะข้าวเจ้า
ครับครับ
ข้าว
อืมอันนี้ก็แซ่บลุงนี่
แซ่บเบิดล่ะค่ะผู้สาวหุงมา
เออคันมันมันบ่สำคัญดอกว่าเป็นเขาอีหยังมันมันสำคัญว่าไผหู
อืมผู้สาว ผู้สาวหุงมาแซ่บเบิด
ผู้ใหญ่บ้านกินเขาวมันจะแซ่บบ่มื้อนี้เนาะ
แซ่บแล้ว
มีอาหารทะเลเนาะปลาซิว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เรียกกันบักกอกด้วยเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าคุ้นกอกบ่สุภาพคุ้นบักกอก
อ๋อนี่คุณคุณกรอบไม่เอินบอกไม่เอินบอกกรอบคุณกรอบ
คุ้นกอกคุ้นกอก
โอเคนะครับ ขอบคุณ แม่แม่ๆนะครับ คุณแม่ดอกคัดเขาขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ
เดี๋ยวครับมาเลยนะเอาเยอะนะ
ท่าน อืมจะข้ามกันจะข้าม
ขอบคุณ
นี่นี่เอาเย็ด
เอาอีกจะค้ำพะนะ
เอาก็แมวได้ไหมผมได้
ไม่จะตบท้าย
ผมรอครับพ่อ
เออคำเข่าไหมอืม
โอ้ครับ
สุดยอดสุดยอดเลย
ท่านผู้ใหญ่ชายทองคำไผ่
กินสมพักได้
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ชายทองคำผาย
ครับ
คุณแม่ดอกคัดขาว
ก้อยปลาซิว
คุณแม่ปีหน้าขาว คุณแม่สีบัจันคุณแม่สวนนะครับ
คุณแม่สวน
อ่ะขอบคุณทีมงานด้วยนะฮะ
คุณแม่สวนหมกบ
ขอบคุณ ช่วยติดตามด้วยนะครับ ช่องดีเจอิสระนะครับ พี่บ่าวตุลูนะฮะจะได้กับซอยกันนะครับ เด้อพักดันให้ไปวนไปสู่สวงสวรรค์เด้อ
แต่ผู้ใดไปสวรรค์ก็เบิ่งเป็ดให้นำได้เด้อสิ
อ่ะ นะครับมีโอกาสก็จะมาร่วมด้วย ช่วยกันมารับประทานอาหารเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ กดแชร์กดไลค์ กดใส่ใจซับตะไคร่ให้น้ำแน่สวัสดีครับ